สวัสดีครับ สาระดีๆ เกม Ragnarok Online เจอกันได้ที่ช่อง DargyRagnarok นะครับ ไม่ว่าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เริ่มเล่นใหม่ หรือปั้นตัวเด็กใหม่ ไม่มีมอนสเตอร์ตัวไหนที่จะให้ค่าประสบการณ์ดีไปกว่า Wolf ตั้งหลักจากเมืองพายอน เดินมาข้างล่างสอง map ก็จะเจอพายอน เอลศูนย์สอง และพบน้ำของ Wolf มอนสเตอร์หมาป่าสีฟ้า Wolf เป็นมอนสเตอร์ธาตุดินแพ้ธาตุไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โจมตีก่อน ไม่กัดคนไล่เวทใส่ แต่ลุม แต่เห็น Swordsman ล่า Wolf เป็นจำนวนมาก แล้วใช้ skill Magnum Break ใส่ ส่วนนักธนูก็ใช้ลูกธนูไฟยิง mage ก็ใช้ fireball หรือ Firebolt ส่วนพ่อค้าโจรและโฮไลท์ก็มาได้ ยังไงก็สู้ไหวเพราะไม่ได้เก่งอะไร แต่ให้ อี เอ็กซ์ พี มาถึง สามร้อยยี่สิบเก้า drop อี เอ็กซ์ พี อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับนักล่าทั้งหลาย เวลา Wolf เหนื่อยเลิกวิ่งไล่ก็ไม่ต้องไปตีมันล่ะ แค่ยอมให้ Wolf ตัวอื่นกัดจะกัดโดนหรือไม่ก็ได้ เดี๋ยวตัวอื่นมันก็วิ่งตามเอง เทคนิคง่ายๆที่นักล่าเขาใช้กัน ข้อเสียอันร้ายแรงของการมาล่า Wolf คือจนมากๆ ไม่มี rare item ให้ลุ้นเลย ที่พอขายได้ก็คือสตรอเบอรี่ใช้เพิ่ม เอส พี การ์ดก็พอขายได้ ส่วนมากซื้อไปให้ตัวเด็กใช้กัน ราคาไม่เกิน ห้าหมื่น เพิ่ม Attack ห้าและ Critical อีกหนึ่ง ใส่ในอาวุธ ยังดีที่ drop Mace และ Monster Feet ใช้เพิ่ม เอช พี จึงไม่ต้องพก potion มามาก อาจจะได้เสื้อ Mantler หนึ่งสล็อตติดไม้ติดมือมาขายด้วย ขายได้ ห้าพัน มีมอนสเตอร์ตัวหนึ่งที่ต้องระวังใน map นี้ คือ Vagabond Wolf เป็น mini boss หมาป่า มี เอช พี หนึ่งหมื่นต้นๆ มันโจมตีก่อน ถ้าเจอหน้ามัน มันวิ่งเข้าใส่เลยพร้อมกับฝูง Wolf อีกเป็นสิบ ที่สำคัญมันวิ่งไวมากๆ ถ้าอยากรอดส่วนมากก็ต้องวิ่ง แต่ถ้ามั่นใจว่าสู้ได้ก็ตีไป ไม่มี rare item ให้ลุ้น นอกจากหมวก Western Gate ไฟได้เท่ๆ ขายยังแทบไม่ออกเลย ฮ่าฮ่าฮ่า สามารถอยู่ล่า Wolf ได้จนถึงเลเวล เจ็ดสิบ เลยนะ ถ้าไม่เบื่อเสียก่อน แล้วที่เห็นเห็นเขารับจ้างปั้นตัว เอาแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ มันให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ ถ้ามี Knight สายวิทย์หรือพี่สายวิทย์แทงได้สบายๆ ผู้เล่นระดับโปรมือเก่า มาแบบนี้เพื่อเล็งเลเวลกันทั้งนั้น ไม่ได้หวังร่ำรวย ออกเก่งแล้วค่อยไปหาเงินที่ map อื่น ถ้าเริ่มต้นเล่นใหม่ ก็อย่าลืมมา map นี้ จะได้เก็บเลเวลทันมือโปรคนอื่นๆเขา ขอบคุณที่อดทนดูกันจนจบ กดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่มีคลิปดีๆ แบบนี้อีกเยอะเลย